ไม่ได้คิดเกี่ยวกับมันตอนนี้ยังมี สถานที่แบบนี้อยู่ไหม รอตำรวจมาดีกว่าจะหาคนใน สถานที่ใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง ในเมื่อมีแค่เราสองคน สูดจมูก ปรากฏว่านี่คือวิธีที่คุณ ปฏิบัติต่อเพื่อนของคุณ ไม่น่าแปลกใจที่มู่หยานไม่ชอบคุณ เสี่ยวหวังฉันมาถึงทางเข้า ด้านตะวันออกของสปริง เลน แล้วคุณจะมาถึงเมื่อไหร่ เซียหวังที่เจ้าหน้าที่เห่าหยำลังพูดคุยทางโทรศัพท์อยู่ในขณะนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบพื้นที่นี้ในฤดูใบไม้ผลิเจ้าหน้าที่เหยาสมัครเป็นพิเศษเพื่อช่วยในการสืบสวน เจ้าหน้าที่เหยาพวกเขาอยู่ที่ นี่หรือเปล่า ก็ควรจะเป็นพวกเขา เร็วเข้าเร็วเข้า เวเว จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูมิยูเอ็นและเยยีฟัน โอเคเดี๋ยวก่อนคุณจะค้นหาที่ไหน อุ๊ย ฉันจะลืมคุณได้ยังไงสาวน้อย เฮ้ แค่ตามฉันมา ขึ้นรถ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องอยู่ในรถอย่างเชื่อฟังและไม่ส่งเสียงโอเคไหม พยักหน้า อย่าสร้างปัญหาให้กับเจ้าหน้าที่เหยาถ้าทำอะไรล่าช้าไปมันจะเป็นอันตราย ไม่ต้องการพูดออกมา เหลาเหยาเกิดอะไรขึ้นอีก แล้ว ไม่อย่างนั้นคุณจะคิดถึงฉันทำไม เสียงนี้น่ารำคาญมาก อย่าถามถึงเรื่องของฉัน ทำหน้าที่ของคุณให้ดีฉันจะไม่ให้คุณแม้แต่นิดเดียว สุดดุ ดูเหมือนว่าชายหนุ่มคนนี้จะเป็น ผู้แจ้งของเจ้าหน้าที่เหยาในฤดู ใบไม้ผลิใช่ไหม เมื่อ3 วันก่อนมีผู้หญิงตัวเตี้ยมาคุณรู้ด้วยว่าบริเวณนี้จะถูกย้าย เป็นสถานที่ที่นกไม่อือ การมาถึงอย่างกระทันหันของ คนนอกช่างน่าสงสัยจริงๆ ฉันใช้การวิเคราะห์ของคุณ น่ากลัว เธอมีรถไหม ดูเหมือนว่าจะมี บอกฉันว่าผู้หญิงคนนั้นอาศัยอยู่ ที่ไหน ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อาศัยอยู่ในสปริงแต่เธอมาที่นี่ทุกวันและวิ่งไปที่อาคารโรงพยาบาลราวกับว่าเธอกำลังตรวจดูจุดต่างๆฉันคิด ว่าเธอจะขโมยอุปกรณ์ทางการแพทย์เหรอ โรงพยาบาล เอาออก หลู่หมิงหยวนในโรงพยาบาล เราหาที่อยู่ได้แล้วแต่เรา ต้องไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก่อนแล้วค่อยไปที่นั่นด้วย กันทำไมไม่ไปที่เวเว โดยตรง เจ้าหน้าที่เย้าขอไปห้องน้ำ หน่อยได้ไหม หยุดอยู่ข้างหน้า เฮ้สาวน้อยห้องน้ำอยู่ทางนั้น สายเรียกเข้านี้ สวัสดีโอเคฉันจะไปที่นั่นเร็วๆนี้ มาเร็ว ฮือยังไงก็ต้องตามหาเว่ยเว่ย มองไปรอบๆโรงพยาบาล ล้วนแต่เป็นอาคารเก่าสีเทาฉันไม่รู้ว่าโรงพยาบาลที่นี่จะอยู่ที่ไหน ฉันไม่รู้ว่าลู มินยูเอ็น และเยยีฟันอยู่ที่ไหน นี่คือรถที่เห็นในวิดีโอวงจรปิดที่พาเว่ยเว่ยออกไป สวัสดีเงียบเงียบ บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง คุณอยู่ที่ไหน ดูเหมือนฉันจะเจอเว่ยเว่ยแล้ว คุณไม่ได้อยู่กับเจ้าหน้าที่เหยา บอกฉันว่าคุณสมบัติรอบตัวคุณ มีอะไรบ้าง ดูเหมือนโรงเรียนมีพื้นที่เปิดโล่ง ขนาดใหญ่ด้านหน้าพร้อมเสาธงบนพื้นที่เปิดโล่งฉันเห็นรถจอดอยู่หน้าอาคารเรียนมูยานฟังฉันให้ดีตอนนี้ เพียงแค่อยู่ในที่ที่คุณอยู่ตอนนี้และอย่าขยับเราอยู่ใกล้คุณ รอให้เราผ่านไปแล้วคิดหาทางเป็นเว่ยเว่ย คุณได้ยินไหมทำให้ตกใจ รู้ มานี่เร็วที่นี่ก็จะน่ากลัวหน่อยๆใช่รอฉันด้วย มู่หยานเป็นอย่างไรบ้าง ฉันจำได้ว่าเราเคยผ่านโรงเรียน มาก่อน แต่โรงเรียนนั้นดูเหมือนจะตรงกันข้าม ที่จอดรถ เบรก คุณลงมาฉันจะขับรถไปมู่หยานพบที่ตั้งของเว่ยเว่ยแล้ว เป็นเวลานานฉันกังวลเกี่ยวกับอันตราย ฉันหวังว่าหลู่หมิงหยวนและคน อื่นๆจะมาที่นี่เร็วๆนี้ อาการชาที่ขาเว่ยเว่ยต้องไม่เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เว่ยเว่ยตกอยู่ในอันตราย หรือไม่ วิ่งเพื่อเรียนรู้ ชั้นหนึ่งไม่มี ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ฉันเจอคนร้ายขณะเดินตอนกลางคืน ไม่คิดว่าทริปฮันนีมูนจะมีอะไรแบบนี้ ฉันไม่กล้าที่จะเดินตอนกลางคืนคนเดียวอีกต่อไป วิมันกลายเป็นสัญญาณเตือนที่ผิดพลาดในความมืดหดตัวกลับ ยังมีสิ่งที่ไม่รู้ซ่อนอยู่อีกมาก ตอนนี้ฉันควรจะฟังลูมินจยูอันแล้วอยู่ที่นั่น ชั้นสามมีเสียงเหมือนเก้าอี้ล้ม วิ่งไปที่ชั้นสาม คนที่ปล้นฉันเว่ยเว่ยที่รัก มันไม่น่ายินดีนักเหรอ วู วู คุณไม่คาดคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น ฮ่า ฮ่าฮ่า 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 ฉันใช้ความพยายามอย่างมาก เพื่อค้นหาสถานที่แห่งนี้ คุณต้องไม่ทำให้ความตั้งใจดีของฉันผิดหวัง เสียงของผู้หญิงคนนี้น่ากลัวจริงๆ คุณมีเรื่องจะพูดและอยากพูดมากมายไหม ประตูปิดแน่นมากจนฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างใน ฉันไม่รู้ว่าหลู่หมิงหยวนและคนอื่นๆจะมาถึงเมื่อใดเจ้าหน้าที่ เหยาไม่รู้ว่าเขาไปไหน ต้าจือไม่ได้อยู่กับฉันดูเหมือนว่าคุณจะเข้าใจผิด เสียงแผ่วเบาไม่ใช่ เรื่องใหญ่ ฉันจะอยู่ที่นี่และถ้าผู้หญิง คนนั้นทำอะไรสุดโต่งฉันจะรีบ ออกไปหยุดเธอ แม้ว่าคุณจะเอาชนะเธอไม่ได้ แต่คุณก็ยังทำให้เธอกลัวได้ 5. คุณสองคนคิดว่าฉันเป็นคนโง่ เหรอ ต่อหน้าฉันตลอดทั้งวันสามีของ ฉันน่ารักและน้องสาวของฉันก็จีบ คุณอย่างตั้งใจคุณคิดว่าความรัก ใต้ดินแบบนี้น่าตื่นเต้นไหม ปัง เตรียมตัวลุกขึ้นมา ฝากกดติดตามไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ